ในดินแดนชนบทห่างไกล ที่ปกคลุมด้วยป่าเขาและหมอกหนา เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเสือสมิง ยังคงดำรงอยู่ในจิตใจของชาวบ้าน แม้เวลาจะผ่านไปหลายชั่วอายุคน เสือสมิงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าขู่เด็กยามค่ำคืน หากแต่เป็นตำนานที่ฝังลึกอยู่ในความเชื่อของคนท้องถิ่น ว่ากันว่า เสือสมิงไม่ใช่แค่เสือธรรมดา แต่มันคือมนุษย์ที่ถูกคำสาปเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ร้ายที่มีทั้งพละกำลังและความเจ้าเล่ห์เหนือกว่าสัตว์ป่าใดๆ มันออกล่าในยามค่ำคืนโดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ และจะไม่หยุดจนกว่าจะได้เหยื่อ คำสาปนี้มีอยู่จริงหรือไม่ เป็นคำถามที่ไม่มีใครกล้าหาคำตอบ แต่สำหรับทวัฒน์นักวิจัยหนุ่มผู้ยึดมั่นในวิทยาศาสตร์ ตำนานเสือสมิงเป็นเพียงปรากฏการณ์ของความเชื่อและเรื่องเล่า ที่ถูกบิดเบือนตามกาลเวลา เมื่อเขาได้รับโอกาสให้ศึกษาความลี้ลับนี้ ทวัฒน์จึงเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านเล็กๆกลางป่าดงดิบ พร้อมกับลูกศิษย์สาวคนสนิทรตี และอาจารย์ชาญผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ หมู่บ้านที่พวกเขาไปถึงดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่ใต้ความสงบนั้นซ่อนความหวาดกลัวอย่างลึกซึ้ง ชาวบ้านเล่าเรื่องราวของการหายตัวไปอย่างลึกลับ และเสียงคำรามที่ดังขึ้นในค่ำคืนอันเงียบงัน ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเตือนพวกเขาว่าอย่าเข้าไปในป่าลึก ป่าดงคำราม เพราะที่นั่นเป็นที่อยู่ของเสือสมิงที่ไม่มีผู้ใดกล้าล่วงล้ำ คำเตือนเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ทวัฒน์หยุดยั้ง เขามุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ว่าตำนานนี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่าความกลัวที่ถูกสร้างขึ้น แต่เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้าอาจเป็นความจริงที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ และการค้นหาความจริงในครั้งนี้ อาจนำพวกเขาไปสู่เส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ รุ่งเช้า หลังจากที่พวกเขามาถึงหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางป่าดงดิบ ทวัชรตีและอาจารย์ชาญเริ่มต้นการเดินทางเข้าสู่ป่าลึก แม้เสียงคำเตือนของปู่เลี่ยมและชาวบ้านยังดังก้องในหัว พวกเขากลับเชื่อมั่นในเป้าหมายของตนเองที่จะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ ทางนี้เคยเป็นเส้นทางล่าสัตว์ของชาวบ้านเมื่อสิบกว่าปีก่อน ปู่เลี่ยมบอกก่อนพวกเขาออกเดินทาง พร้อมกับยื่นแผนที่หยาบๆที่เขาเคยวาดขึ้นในอดีตให้พวกเขาใช้ ทว่าปู่เลี่ยมกลับไม่เต็มใจที่จะพูดถึงพื้นที่ที่เรียกว่าป่าดงคำรามมากนัก โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงต้นเฝ้าดง และถ้ำที่ถูกกล่าวขานว่ามีเสือสมิงอาศัยอยู่ เมื่อพวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่า อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ความร้อนอบอ้าวถูกแทนที่ด้วยความเย็นชื้น จากเงาของต้นไม้สูงใหญ่ที่ปกคลุมทุกทิศทาง เสียงนกร้องเจื้อยแจ้วเริ่มจางหาย ทิ้งไว้เพียงเสียงกิ่งไม้ไหวและเสียงรองเท้าของพวกเขาย่ำลงบนใบไม้ที่ทับถมเป็นชั้นๆรตีเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดของบรรยากาศรอบตัว เธอเหลียวมองไปรอบๆเสมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องมองจากเงามืด ทวัชผู้เป็นผู้นำกลุ่มยังคงยืนกรานเดินหน้าต่อ เขามองผ่านต้นไม้และเถาวัลย์ที่พันกันยุ่งเหยิง ขณะที่มือของเขาจับสมุดจดบันทึกแน่น เขาเริ่มเขียนบันทึกถึงรอยเท้าแปลกๆที่พวกเขาเจอระหว่างทาง รอยนั้นมีขนาดใหญ่และดูเหมือนเป็นของเสือ แต่ลักษณะการก้าวย่างกลับบ่งบอกถึงบางสิ่งที่ไม่ใช่เสือธรรมดา เราน่าจะกลับไปก่อนนะคะอาจารย์ รตีพูดขึ้นเบาๆด้วยน้ำเสียงกังวล ขณะที่พวกเขาหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ทวัชส่ายหน้าอย่างมั่นใจ นี่อาจเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ว่าเรื่องเล่าพวกนี้เป็นเพียงความกลัวที่เกินจริงของคนยุคก่อน อาจารย์ชาญผู้เงียบขรึมกลับมีท่าทางแปลกๆ เขาจ้องมองไปยังป่าเบื้องหน้าราวกับรู้จักเส้นทางนี้ดี ข้างหน้าเป็นที่ตั้งของต้นเฝ้าดง ถ้าสิ่งที่เล่ากันเป็นจริง เราอาจได้คำตอบที่ตามหา เขาพูดเบาๆ ระหว่างเดินทางต่อไป พวกเขาเริ่มพบสิ่งผิดปกติมากขึ้น รอยขีดข่วนลึกบนลำต้นของต้นไม้ที่ดูเหมือนเกิดจากกรงเล็บขนาดใหญ่ เศษขนสัตว์สีดำที่ติดอยู่กับกิ่งไม้ และกลิ่นสาบที่อบอวลในอากาศ รตีพยายามขอให้หยุดเพื่อกลับไปที่หมู่บ้าน แต่ทวัชปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ถ้าเราหยุดตอนนี้เราจะไม่ได้รู้อะไรเลย ยิ่งพวกเขาเดินลึกเข้าไป เสียงธรรมชาติรอบตัวกลับเงียบลงอย่างน่าประหลาด เหมือนป่าทั้งป่ากำลังกลั้นหายใจ รตีรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้าดูพวกเขา เงามืดที่ทอดยาวผ่านกิ่งไม้ทำให้เธอหวาดระแวง แม้แต่ทวัชผู้ไม่เคยเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติยังรู้สึกถึงความกดดันบางอย่าง เมื่อพวกเขามาถึงบริเวณที่แผนที่ระบุว่าเป็นจุดต้นเฝ้าดง ทุกคนต่างหยุดนิ่ง ภาพตรงหน้าคือ ต้นไม้ยักษ์ใหญ่ที่สูงตระหง่านจนบดบังท้องฟ้า รอบลำต้นมีเครื่องรางเก่าๆและกระดูกสัตว์แขวนอยู่ เงาของต้นไม้ใหญ่ทำให้พื้นที่รอบๆดูมืดมน แม้จะเป็นเวลากลางวัน ทุกคนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศหนักอึ้งราวกับบางสิ่งกำลังรออยู่ นี่คงเป็นแค่พิธีกรรมของคนโบราณเพื่อปกป้องป่า ทวัชกล่าวขึ้นเพื่อปลอบใจตัวเอง ทันใดนั้น เสียงคำรามแว่วมาจากป่าด้านหลัง ทำให้รตีสะดุ้งเฮือก เธอหันมองด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่พบสิ่งใดนอกจากเงาเคลื่อนไหวของกิ่งไม้ การเดินทางที่เริ่มต้นด้วยความมั่นใจ กลับค่อยๆเปลี่ยนเป็นความสงสัยและความหวาดระแวง เมื่อพวกเขาเข้าใกล้จุดที่เป็นหัวใจของตำนาน ทุกย่างก้าวในป่าดงคำรามไม่ได้พาพวกเขาไปสู่คำตอบ แต่กลับนำพาพวกเขาสู่บางสิ่งที่ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าเอ่ยถึง คืนแรกในป่าดงคำรามมาถึง พร้อมกับบรรยากาศที่เงียบงันจนผิดปกติ ทวัชรตีและอาจารย์ชาญตั้งแคมป์บริเวณลานโล่งใต้ต้นไม้ใหญ่ แม้รอบตัวจะดูสงบ แต่ลมหายใจของธรรมชาติกลับแผ่วเบาราวกับป่าทั้งผืนกำลังเฝ้าดูพวกเขา ระหว่างที่พวกเขานั่งล้อมวงกันเพื่อพูดคุย ทวัชตั้งข้อสังเกตถึงรอยเท้าขนาดใหญ่ที่พบระหว่างทางเข้า รอยเท้าเสือที่เราเจอระหว่างทาง ดูเหมือนมันใหญ่ผิดปกติ แต่ถ้าเป็นเสือธรรมดา ทำไมถึงไม่ทิ้งร่องรอยการเคลื่อนไหวมากกว่านี้ เขาพูดพลางเปิดสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยสเก็ตและรายละเอียดของรอยเท้านั้น รตีที่นั่งฟังเงียบๆเผยสีหน้ากังวล เธอเอ่ยด้วยเสียงเบา อาจจะไม่ใช่แค่เสือที่ชาวบ้านเล่าอาจมีมูลความจริง แต่ทวัชกลับยิ้มอย่างไม่เชื่อ พวกตำนานมันมักจะมีสีสันเกินจริง เราจะหาคำตอบได้ถ้าตรวจสอบลึกลงไป ในขณะที่การสนทนากำลังดำเนินอยู่ เสียงบางอย่างดังขึ้นในป่าด้านหลัง เสียงใบไม้กรอบแกรบคล้ายมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว รตีสะดุ้งหันไปมอง อาจารย์ชาญเอื้อมมือแตะแขนเธอเบาๆ อย่าขยับเร็วมันอาจเป็นแค่สัตว์ป่า แต่ทวัชกลับคว้าไฟฉายและส่องไปในความมืด สิ่งที่ปรากฏคือเงาดำๆบางอย่าง เคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าจะระบุได้ว่าเป็นอะไร ไม่นานหลังจากนั้น บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป กลิ่นสาบสัตว์ป่าที่คละคลุ้งลอยมาตามลม แต่กลับมีบางสิ่งแปลกปลอม กลิ่นนั้นคล้ายกลิ่นเหล็กสนิมที่คุ้นเคย นั่นคือกลิ่นเลือด รตีเริ่มกระสับกระส่าย เธอเอ่ยเสียงสั่น นี่มันไม่ปกติจริงๆเราน่าจะกลับกันได้แล้ว ทวัชยังคงพยายามควบคุมสถานการณ์ นี่อาจเป็นสัญญาณของเสือ เราอยู่ห่างจากมันได้ก็ไม่เป็นไร แต่ระหว่างที่เขากำลังพูด เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากทิศทางที่เงาปริศนาเคลื่อนที่ไป เสียงนั้นไม่ได้เหมือนคำรามของเสือธรรมดา มันแฝงด้วยความดุดันและเจือไปด้วยเสียงที่เหมือนลมหายใจหนักๆ รุ่งเช้า เมื่อพวกเขาออกสำรวจเพิ่มเติม เพื่อหาสัญญาณของสัตว์ที่อาจอยู่รอบตัว สิ่งที่พบกลับทำให้ทุกคนถึงกับนิ่งอึ้ง บนลำต้นของต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากแคมป์ มีรอยขีดข่วนลึกและยาวราวกับถูกกรงเล็บขนาดใหญ่จิกเข้าไป ร่องรอยนั้นดูใหม่จนเปลือกไม้ยังเผยความชื้นใต้ชั้นผิว ทวัชจดบันทึกด้วยความสนใจ แต่รตีเริ่มหวาดกลัว นี่ไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆ กรงเล็บขนาดนี้ใหญ่เกินไป อาจารย์ชาญที่ยืนดูเงียบๆเพียงถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบ คำเตือนของชาวบ้านเริ่มมีน้ำหนักแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ไกลจากรอยกรงเล็บพวกเขาพบเศษขนสัตว์สีดำที่ติดอยู่บนกิ่งไม้ต่ำ ขนเหล่านั้นหยาบกระด้างและมีกลิ่นเหม็นเฉพาะตัว รตีหยิบขนนั้นขึ้นมาพลางถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย นี่มันอะไรกัน ทวัชพยายามมองหาคำอธิบาย แต่ยังคงลังเล มันอาจเป็นแค่สัตว์ใหญ่บางชนิด แต่ในใจเขาเริ่มคลางแคลง ในขณะที่พวกเขาสำรวจต่อไป ทุกย่างก้าวให้ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบงันจนน่าขนลุก ทุกคนต่างรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้าดูอยู่จากเงามืดในป่า รตีสะกิดแขนทวัชเบาๆพลางพูดด้วยน้ำเสียงเบาหวิว คุณรู้สึกไหม เหมือนเราถูกเฝ้ามอง อาจารย์ชาญหยุดเดินและจ้องไปยังป่าด้านหน้า ที่นี่ไม่ใช่แค่ป่าธรรมดา บางทีสิ่งที่เรามองหา อาจกำลังมองหาเราอยู่เหมือนกัน คำพูดนั้นทำให้รตีตัวเย็นว่า ทวัชพยายามคุมความกลัวของตัวเองและเดินหน้าต่อไป แต่เขาเริ่มเข้าใจว่า การเดินทางครั้งนี้กำลังพาพวกเขาเข้าสู่บางสิ่ง ที่ไม่มีใครในทีมพร้อมจะเผชิญหน้า ทุกก้าวเดินในป่าลึก ไม่เพียงแต่เปิดเผยร่องรอยของสัตว์ปริศนา แต่ยังเปิดเผยถึงตำนานที่อาจไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในหมู่บ้าน เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าดงคำราม ความรู้สึกผิดปกติเริ่มคืบคลานเข้ามาแทนที่ความตื่นเต้นของการค้นคว้า ต้นไม้ที่สูงตระหง่านรอบตัวปกคลุมเส้นทางด้วยเงามืด เสียงธรรมชาติที่ควรจะมีในป่ากลับเงียบสงัดเหมือนโลกทั้งใบกำลังกลั้นหายใจ ดูเหมือนเรากำลังเดินเข้าสู่ดินแดนที่ไม่ต้อนรับเรา อาจารย์ชาญเอ่ยขึ้นเบาๆ ขณะที่เขาหยุดพักใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าของเขาเรียบเฉยแต่แฝงความกังวลเล็กๆที่รตีสังเกตได้ เธอหันมองไปรอบตัว รู้สึกเหมือนมีสายตาที่มองมาจากเงามืดของป่า ไม่นานพวกเขาก็พบกับต้นเฝ้าดงที่ปู่เลี่ยมเล่าไว้ มันเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เปลือกของมันถูกขีดเขียนด้วยสัญลักษณ์แปลกๆราวกับเป็นภาษาโบราณ ข้างต้นไม้มีหุ่นฟางเก่าๆแขวนอยู่ เศษกระดูกสัตว์และเครื่องรางดินเผาถูกวางเรียงกันรอบฐานของต้นไม้ กลิ่นเหม็นสาบแผ่ซ่านไปทั่ว ทำให้รตีต้องยกมือขึ้นปิดจมูก นี่น่าจะเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านใช้ทำพิธีเพื่อปกป้องป่า ทวัชพึมพำพลางจดบันทึกและถ่ายภาพ แต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ อาจารย์ชาญกลับยกมือห้ามด้วยสีหน้าจริงจัง อย่าแตะต้องอะไรที่นี่ มันอาจมีบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ คำเตือนนั้นทำให้รตีรู้สึกสถาน แม้เธอจะไม่เชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่ความแปลกประหลาดของสถานที่นี้ทำให้เธอไม่กล้าขัดขืน ขณะที่พวกเขาเดินต่อไปในป่า เสียงกรอบแกรบดังขึ้นจากกิ่งไม้เหนือหัว ราวกับมีบางอย่างเคลื่อนไหวในเงามืด รตีหันมองขึ้นไป และแม้ว่าเธอจะมองไม่เห็นชัดเจน แต่เธอก็รู้สึกว่ามีดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองลงมาที่พวกเขา ไม่นานพวกเขาก็พบกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดจนถึงตอนนี้ ตรงหน้าคือ ร่างของกวางป่าที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เลือดสดหยดลงบนใบไม้และพื้นดิน เปลือกไม้รอบตัวเต็มไปด้วยรอยข่วนที่ดูเหมือนเกิดจากกรงเล็บขนาดใหญ่ รอยเท้าของสัตว์ที่ไม่สามารถระบุชนิดได้กระจายไปทั่วพื้นที่ นี่ไม่ใช่การล่าปกติ อาจารย์ชาญพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา ขณะที่เขาก้มลงตรวจสอบร่องรอย ธวัชหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพ แต่มือของเขาสั่นเล็กน้อย มันอาจจะเป็นเสือขนาดใหญ่ หรือบางสิ่งที่เราไม่รู้จัก เขาพึมพำ บรรยากาศเริ่มหนักอึ้งมากขึ้นทุกขณะ เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ที่ดูเหมือนเป็นเสียงกระซิบของบางสิ่ง รตีเริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น เธอเดินเข้ามาใกล้ธวัชและกระซิบ คุณคิดว่าสิ่งที่เรากำลังตามหา อาจเป็นเรื่องจริงไหม ธวัชที่เคยมั่นใจกลับนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะตอบ ผมไม่รู้ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราอาจไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับมัน ในขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไป ความเงียบก็ถูกทำลายด้วยเสียงคำรามที่ดังมาจากป่าด้านหลัง เสียงนั้นไม่ได้เป็นเพียงเสียงสัตว์ แต่มันฟังดูเหมือนผสมกับเสียงที่เหมือนมนุษย์ รตีสะดุ้งเฮือก ขณะที่อาจารย์ชาญหยุดเดินและหันกลับไปมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง เมื่อพวกเขามาถึงจุดที่มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน ทุกคนหยุดพัก แต่บรรยากาศรอบตัวยังคงตึงเครียด รตีรู้สึกเหมือนเธอเห็นเงาดำผ่านหางตา แต่เมื่อเธอหันไปมองกลับไม่พบอะไร เราควรจะตั้งแคมป์ที่นี่หรือกลับไป เธอถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย อาจารย์ชาญไม่ได้ตอบ แต่กลับมองลึกเข้าไปในป่าเหมือนเขากำลังพยายามฟังบางอย่าง ถ้าเรากลับตอนนี้ เราจะไม่ได้คำตอบ ธวัชพูดด้วยความมั่นใจที่พยายามกดความกลัวในใจตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน เขาเริ่มรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น และความเงียบของป่ากลายเป็นสิ่งที่ดังที่สุดในตอนนี้ ความเงียบงันของป่าดงคำรามในยามค่ำคืนหนักอึ้ง ราวกับน้ำหนักของความจริงที่พวกเขายังไม่รู้ ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย เมื่อธวัชรตีและอาจารย์ชาญมาถึงบริเวณลานโล่งเล็กๆ ที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ยืนเด่นอยู่กลางความมืด เปลือกไม้ของมันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณที่เรืองแสงจางๆ ท่ามกลางความเงียบ เสียงฝีเท้าของพวกเขาก้องสะท้อนเหมือนสิ่งที่อยู่รอบตัวกำลังจับจ้อง เราไม่ควรอยู่ที่นี่ รตีเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเทา เธอหันมองรอบตัวขณะที่มือกำกล้องไว้แน่น เสียงลมพัดผ่านทำให้เธอรู้สึกเหมือนเงามืดของต้นไม้กำลังเคลื่อนไหว แต่ธวัชยังยืนยันที่จะเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ อาจารย์ชาญที่เดินตามหลังมีสีหน้าหนักอึ้ง เขาหยุดนิ่งก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงที่แฝงความเศร้า ที่นี่คือที่ที่คำสาปเริ่มต้น คำพูดนั้นทำให้ธวัชหยุดชะงัก เขาหันไปมองอาจารย์ด้วยสายตาสงสัย คำสาป คุณหมายถึงอะไร อาจารย์ชาญถอนหายใจยาว ก่อนจะเริ่มเล่า เมื่อหลายสิบปีก่อนฉันเคยเข้ามาที่นี่ ไม่ใช่เพราะการวิจัย แต่เพราะความโลภ เสียงของเขาแฝงด้วยความรู้สึกผิด ฉันค้นพบสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าสมิง มันไม่ใช่แค่สัตว์ แต่มันเป็นบางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว ทวัชและรตีมองอาจารย์ชาญด้วยความไม่เชื่อ คุณกำลังบอกว่าสมิงมีอยู่จริง ทวัชถามด้วยน้ำเสียงที่ผสมผสานระหว่างความสงสัยและความหวาดกลัว อาจารย์ชาญพยักหน้า ใช่ แต่สมิงไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันเกิดจากคำสาปที่ผูกพันกับจิตใจของมนุษย์ เขาชี้ไปยังสัญลักษณ์บนต้นไม้ นี่คือสัญลักษณ์ที่ใช้ผูกมัดวิญญาณและร่างกายไว้ด้วยกัน คนที่กลายเป็นสมิงไม่ได้เป็นสัตว์หรือมนุษย์อีกต่อไป พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสาป ทันใดนั้น รตีที่กำลังฟังอย่างตั้งใจหันไปมองต้นไม้ แล้วคุณรู้ได้อย่างไร คุณเคยเห็นมัน อาจารย์ชาญนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเบาหวิว เพราะฉันเป็นคนปลดปล่อยมัน คำพูดของเขาทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งขึ้น ทวัชมองอาจารย์ชาญด้วยความตกใจ คุณทำอะไรลงไป อาจารย์ชาญเล่าว่า เมื่อหลายปีก่อน เขาเคยค้นพบถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์คล้ายกับบนต้นไม้ เขาได้พบสร้อยหยกซึ่งเป็นเครื่องรางที่ชาวบ้านใช้กักขังวิญญาณสมิงไว้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขานำมันออกมาโดยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นกุญแจสำคัญที่ปิดผนึกพลังของสมิง ฉันคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่คืนที่ฉันนำสร้อยออกมา ฉันเห็นมัน เสียงของอาจารย์ชาญแผ่วเบา แต่ความกลัวในดวงตาของเขาเผยให้เห็นความจริง มันคือสมิง มันตามฉันออกมา มันไม่ใช่แค่สัตว์ แต่มันมีดวงตาที่เหมือนมนุษย์ แต่มืดมนและโกรธแค้น ทวัชเริ่มปะติดปะต่อเหตุการณ์และรู้ว่าทุกสิ่งที่พวกเขาเผชิญมาในป่าแห่งนี้ อาจเกี่ยวข้องกับการกระทำในอดีตของอาจารย์ชาญ เสียงคำรามเบาๆดังมาจากป่ารอบตัว ทำให้ทั้งสามคนหันมองไปยังความมืด ทวัชที่ยังยึดมั่นในเหตุผลพยายามพูดบางอย่างเพื่อปลอบใจตัวเอง มันอาจจะเป็นเสือ แต่ในใจเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่สัตว์ธรรมดา อาจารย์ชาญเอ่ยขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มันยังอยู่ที่นี่ และมันต้องการบางสิ่งคืน รตีที่กำลังสั่นสถานถามเสียงแผ่ว แล้วเราจะทำยังไง คำตอบของอาจารย์ชาญไม่ได้ปลอบโยนใคร เราต้องเลือกระหว่างนี้ หรือเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยที่ไม่เพียงเปลี่ยนแปลงการเดินทางของพวกเขา แต่ยังเปิดประตูสู่ความลี้ลับและความสยดสยองของตำนานที่ไม่มีวันลืม หลังจากที่ความลับเรื่องคำสาปสมิงถูกเปิดเผย ความเงียบงันที่หนักอึ้งปกคลุมป่าดงคำราม ทุกย่างก้าวของทวัชรตีและอาจารย์ชาญเต็มไปด้วยความระแวง พวกเขาเดินต่อด้วยความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้าดูจากเงามืด ขณะที่พวกเขามาถึงบริเวณลานโล่งใกล้ต้นไม้ใหญ่ที่เปล่งแสงจางๆจากสัญลักษณ์โบราณ รตีสังเกตเห็นร่องรอยของกรงเล็บขนาดใหญ่ที่ขีดลงบนพื้นดิน รอยเหล่านั้นสดใหม่จนดูเหมือนเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา มันอยู่ใกล้เราแล้ว เธอพูดด้วยเสียงสั่น ทวัชพยายามตั้งสติ เขาหยิบไฟฉายขึ้นส่องไปที่รอยข่วนและพึมพำ มันต้องการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือบางทีมันกำลังล่อเราไปที่มัน อาจารย์ชาญพูดขึ้นพร้อมน้ำเสียงหนักแน่น ใบหน้าของเขาเคร่งเครียดกว่าที่เคย ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากป่าด้านหลัง พวกเขาหันขวับกลับไป เงาสีดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหวเร็วผ่านพุ่มไม้ เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นตามมา รตีสะดุ้งและก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็ว แต่จู่ๆอาจารย์ชาญกลับหยุดนิ่งอยู่ที่เดิม สายตาของเขาจ้องไปยังเงานั้นด้วยท่าทีที่ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เหมือนการยอมรับบางสิ่ง อาจารย์ ทวัชเรียกเขา แต่เขาไม่ตอบ ขณะที่เสียงฝีเท้าของบางสิ่งเริ่มใกล้เข้ามาราวกับป่าเองกำลังเต้นตอบรับ จู่ๆอาจารย์ชาญก็หันมาหาพวกเขา ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป แววตาเรียบเฉยถูกแทนที่ด้วยความเจ็บปวดและความมืดมน ฉันไม่สามารถหนีมันได้อีกต่อไป ทวัชและรตีมองหน้าอาจารย์ชาญด้วยความงุนงง คุณหมายถึงอะไร รตีถาม คำสาปไม่ได้ผูกติดอยู่กับสมิงเท่านั้น แต่มันยังอยู่ในตัวฉันด้วย เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและยอมจำนน ฉันไม่ได้แค่ปลดปล่อยสมิง ฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ขณะที่คำพูดของอาจารย์ชาญก้องอยู่ในความเงียบ ร่างของเขาเริ่มเปลี่ยนไป ผิวของเขากลายเป็นขนหนาสีดำ โครงเล็บยาวงอกออกมาจากนิ้วมือ ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเรืองแสง ร่างกายของเขาใหญ่ขึ้น เสียงคำรามที่ดังกึกก้องนั้นไม่ได้มาจากสมิงตัวอื่น แต่มาจากเขาเอง รตีถอยหลังด้วยความตกใจ ขณะที่ทวัชพยายามดึงเธอให้หนีไป มันคือเขามาตลอดเวลา ทวัชพูดพลางมองด้วยความสับสนและหวาดกลัว ไปให้พ้นจากที่นี่ อาจารย์ชาญคำราม เสียงของเขาทั้งเป็นคำเตือนและคำขาด ก่อนที่เขาจะพุ่งเข้าไปในป่าลึก ทิ้งให้ทั้งสองคนยืนตัวสั่นอยู่ที่เดิม ทวัชและรตีพยายามตั้งสติขณะตัดสินใจว่าจะหนีหรือเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น รตีเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่น เราไม่ควรอยู่ที่นี่อีกแล้ว เราอาจเป็นเหยื่อรายต่อไป ทวัชมองไปยังป่าที่อาจารย์ชาญหายไป เขารู้ว่าคำตอบของทุกสิ่งอยู่ที่นั่น แต่เขาต้องเลือกว่าจะตามหาความจริงต่อไป หรือจะปล่อยให้ตำนานนี้กลืนกินเขาเหมือนที่มันกลืนอาจารย์ชาญ เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้งจากความมืด พร้อมกับสายลมที่พัดแรงราวกับป่ากำลังผลักไสพวกเขาออกไป เราไม่มีทางเลือกแล้ว ทวัชพูดพลางจับมือรตีและเริ่มวิ่งออกจากป่าด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ความกลัว ความสงสัย และความรู้สึกผิดหวังที่ไม่อาจช่วยอาจารย์ชาญได้ ทวัชและรตีหนีจากลานโล่งนั้นด้วยความหวาดกลัวและสับสน ทิ้งให้อาจารย์ชาญผู้กลายเป็นสมิงพุ่งเข้าสู่ความมืดของป่าลึก ทว่าขณะที่พวกเขากลับไปยังแคมป์ ทวัชเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ รตีคุณรู้สึกไหม ธวัชถามขณะที่เขามองรอบๆรู้สึกอะไร รตีถามด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสั่นกลัว เรากำลังเดินเป็นวงกลม ธวัชพูดพร้อมชี้ไปยังรอยเท้าของพวกเขาที่ซ้อนทับกัน ทันใดนั้น เสียงคำรามที่คล้ายของอาจารย์ชาญดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังอยู่รอบๆตัวพวกเขา เสียงนั้นใกล้จนเหมือนทุกทิศทางกำลังล้อมพวกเขาไว้ ขณะที่พวกเขาวิ่งหนีไปตามทางแคบในป่า รตีสะดุดล้มลง ธวัชรีบหันกลับไปช่วย แต่ทันใดนั้นเขาก็พบว่า รอยกรงเล็บขนาดใหญ่ที่พื้นไม่ใช่ของสมิงที่ไล่ล่าพวกเขา แต่ดูเหมือนจะเป็นรอยใหม่ที่คล้ายกับของมนุษย์ ธวัชหยุดนิ่ง เขาค่อยๆหันกลับไปมองรตี แต่สายตาของเธอเปลี่ยนไปแล้ว ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวกลับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเรืองแสง ธวัชนายไม่เคยสงสัยเลยหรือว่า ทำไมเราต้องมาเจอสิ่งนี้พร้อมกัน คำพูดนั้นทำให้ธวัชนิ่งอึ้ง คุณพูดอะไร ฉันไม่ได้ถูกล่า ฉันคือสิ่งที่ล่า รตีเอ่ยก่อนร่างของเธอจะเริ่มเปลี่ยนไป ขนสีดำเริ่มปกคลุมผิวหนังของเธอ กรงเล็บงอกออกจากนิ้วมือ และเธอคำรามเสียงดังจนทำให้ทั้งป่าก้องสะท้อน ธวัชถอยหลังด้วยความตกใจ แต่ในจังหวะเดียวกัน เขาเริ่มรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ดวงตาของเขาเริ่มมืดลง และเสียงคำรามต่ำๆดังออกมาจากลำคอโดยไม่รู้ตัว ธวัช เสียงของรตีที่ยังคงอยู่ในร่างสมิงดังขึ้น นายไม่เคยสงสัยเลยหรือว่า ทำไมอาจารย์ถึงเลือกนายมาแทนคนอื่น ทันใดนั้น ภาพในหัวของธวัชเริ่มฉายย้อนกลับไปถึงอดีต ความสัมพันธ์ลึกลับของครอบครัวเขากับตำนานสมิง เรื่องราวที่ถูกเล่าผ่านเสียงกระซิบของญาติผู้ใหญ่ที่เขาไม่เคยสนใจ นายไม่ได้มาที่นี่เพื่อค้นหาความจริง นายมาที่นี่เพื่อกลับบ้าน รตีพูดขณะเดินเข้ามาใกล้ ธวัชกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อร่างของเขาเริ่มเปลี่ยนตาม ร่างกายใหญ่ขึ้น กรงเล็บและฟันงอกออก ดวงตาเรืองแสงสีเหลือง ทั้งสองกลายเป็นสมิงที่เต็มตัว ในความมืดของป่าดงคำราม เสียงคำรามของสมิงสองตัวดังประสานกัน ป่าไม่ได้เป็นแค่สถานที่ที่พวกเขาค้นพบความลับ แต่มันคือที่ที่ธวัชและรตีกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาป พวกเขาไม่ได้เป็นเหยื่อ แต่เป็นตัวแทนของพลังที่ดงคำรามปกป้องมานาน อาจารย์ชาญผู้ซึ่งสังเวยชีวิตเพื่อให้คำสาปสมิงดำเนินต่อไป เฝ้าดูจากเงามืดขณะที่ดวงตาเหลืองคู่ใหม่กำลังล่าในป่าลึก ตำนานสมิงไม่ได้สิ้นสุด แต่มันเพิ่งเริ่มต้นใหม่